ทุกปาร์ตี้หรือทุกที่ต้องมี V care Everyday Hygiene Wipes
ทีมงานปีนี้จัดประกวดแต่งตัวคำขึ้นต้นว่าวี เชิญผู้เข้าประกวดทุกคนขึ้นมาแสดงตัวกันเลยค่ะ ผู้เข้าประกวดคนแรกเข้ามาได้เลยค่ะ
วันนี้แต่งเป็น V V O
เชิญผู้เข้าประกวดคนที่สองเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้แต่งเป็นอะไรคะ
วันนี้ผมแต่งเป็นบ่าวชื่อวี เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
และผู้เข้าประกวดคนสุดท้าย วันนี้แต่งเป็นอะไรคะ
วันนี้แต่งเป็น V V Care ค่ะ
วีอะไรนะคะ
ไง V Care จะวันนี้หรือวันไหนก็ใช้ได้ เพราะว่าแคร์ทุกสัมผัส สะอาดนุ่มและอ่อนโยน เพราะกลิ่นหอม หยิบใช้ง่ายช่วยยับยั้งแบคทีเรีย
ใช้ได้ในทุกวัน ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะวันไหน ๆ ก็ต้อง V care Everyday Hygiene Wipes
นุ่ม
สะอาด
อ่อนโยน พกติดกระเป๋าไว้เป็นไอเทมคู่ซี้ความสะอาด
สะอาดแล้วปะ enjoy กันต่อ